ค่ะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะที่เรามาพูดคุยกันวันนี้ค่ะเรื่องของการผ่าตัดลดความอ้วน คุณหมอคะมาลงรายละเอียดเรื่องของการผ่าตัดเลย บอกว่าพอน้ำหนักเนี่ยเกินค่าดัชนีมวลกายที่ 32 แล้วมาหาคุณหมอแล้ว เคสที่คุณหมอเคยผ่ามาเนี่ย
อืม
หนักๆสุดเนี่ยกี่กิโล รูปร่างเขา
ก็ เท่าที่การผ่าตัด เครื่องมือผ่าตัดจะทำได้ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 260 กิโลครับ ถ้าเกินกว่านี้ต้องลดน้ำหนักลงมาก่อน
อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่ว่า ใครมาถึงหนัก 260 กิโลแล้วจะผ่าได้เลย
อืม
อืม
ก็ต้องมีขั้นตอนกระบวนการ
ค่ะ
การลดน้ำหนักลงมาก่อนเพื่อ คือ เนื่องจากการผ่าตัดในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ระบบ2กล้อง
อืมค่ะ
นะฮะใช้ในระบบ2กล้อง จริง ๆ แล้ววิธีที่เราผ่าตัดมา ในปัจจุบันเนี่ย ทำมาแล้วประมาณ 70 ปี 70 กว่าปีแล้วเพียงแต่ในสมัยก่อนเนี่ยเราผ่าแบบเปิดหน้าท้อง
โอ้ ค่ะ อืม
นะครับพอผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องเนี่ย อัตราตายมันสูง เพราะว่าในคนอ้วนเนี่ยแรงตึงหน้าท้องมันจะสูงมาก
อืม อ
อืม
ื ม
พอแรงตึงหน้าท้องสูงมากเนี่ย ลงท้ายมันจะลงเอยด้วยแผลแยกแล้วก็แผลติดเชื้อ
โอ้โฮ
อยู่
แล้วก็มาถ้ารอดจากแผลติดเชื้อก็จะได้ผลดี
ค่ะ
ถ้าไม่รอดก็ตายไป
อา
อืม
อา
นะครับแต่หลังจากที่วิวัฒนาการการผ่าตัดด้วยระบบกล้องส่อง
ค่ะ
ถึงแล้วเนี่ย ปัญหาโรคแทรกซ้อนพวกนี้มันหายไปเลย มันหายไปเลยครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยอัตราตายอยู่ที่ 0.1% นั่นคือ
ถือว่าน้อยมากค่ะ
1,000 รายเนี่ย จะมีผลแทรกซ้อนถึงตายเนี่ยประมาณ 1 ราย
อืมค่ะแล้วการผ่าตัดตอนนี้ล่ะคะที่คุณหมอผ่าอยู่เนี่ยมีการผ่าตัดแบบไหนบ้าง
ครับ ปัจจุบันที่ใช้อยู่หลักๆนะครับ3วิธีหลัก
ค่ะ
จะมีอยู่3วิธีนะฮะก็คือ การผ่าตัดอันแรกที่เรียกว่าบายพาส
ค่ะเป็นยังไงคะ
นะครับ การผ่าตัด เดี๋ยวผมไล่วิธีกันฮะ
อ่ะโอเค
ค่ะ
การผ่าตัดแบบบายพาสการผ่าตัดแบบใส่ band หรือที่เรียกว่า banding แล้วก็
ค่ะ
อันสุดท้ายที่มา 5 ปีล่าสุดเนี่ยก็คือการผ่าตัดแบบ sleeve หรือว่าเรียกว่า sleeve gastrectomy
อืม ค่ะ
ทั้ง3วิธี
เออ
นะฮะทั้ง3วิธีเนี่ยใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับ
อืม
คือหลักการของการทำให้กระเพาะเล็กลง
ค่ะ
นะครับเหตุผลที่เราทำให้กระเพาะเล็กลงก็เพื่อหวังว่าใส่อาหารได้น้อย
อื
แล้วคนไข้จะอิ่ม
ม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าสู่กฎปฏิบัติตามหลังการผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับกฎข้อแรกเลยสำคัญที่สุด นั่นคือเราต้องมีความสามารถระงับการกินได้ถ้าอิ่มแล้ว
อืม
นะครับเพราะการผ่าตัดจะช่วยให้อิ่มทั้ง3วิธีเนี่ยจะช่วยให้อิ่ม
อืม
อืม
นะครับ กฎอันที่2ที่จะตามมาก็คือ เราต้องการให้อาหารที่ใส่อยู่เนี่ยอยู่ในกระเพาะได้นานที่สุด เพราะฉะนั้น เราจะห้ามไม่ให้มีพลังงานอยู่ในสารน้ำที่กินอีก เนื่องจากสารน้ำที่เรากินเข้าไปเนี่ย
อืม
อย่างเช่นน้ำอัดลม พวกนี้เนี่ย
น้ำผลไม้
ใช่ มันไม่มีขีดความสามารถในการยันกระเพาะใหม่ให้โป่งได้ เพราะฉะนั้นมันจะผ่านลงพอผ่านลง
อืม
ลำไส้ก็ดูดซึม เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็จะไม่ลง
ค่ะ อืม
นะอันนี้คือกฎข้อ 2 เป็นอันที่สำคัญมาก
อืม ครับ
อันที่ 3 จะตามมาโดยอัตโนมัติ ถ้าเราทำสองข้อแรกได้เนี่ย เราจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าอดอาหารแล้ว
ค่ะ
นะครับ พอปกติเนี่ยร่างกายเรา เข้าสู่ภาวะอดอาหาร ร่างกายจะดึงพลังงานจากในตัวมาใช้
อืม
นะคนส่วนใหญ่คิดว่าร่างกายจะดึงไขมันมาใช้ แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ในความเป็นจริงคือ ร่างกายจะดึงกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานอันดับแรก
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นกฎข้อที่ 3 ที่ตามมาคือต้องออกกำลังกายเด็ดขาดนะครับ และต้องออกแบบจริงๆจังๆอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงต่อวัน นะครับทุกวัน
อืม
ค่ะคุณหมอที่กิฟสงสัยมากเมื่อสักครู่ไปที่พูดถึงข้อ2เรื่องของเครื่องดื่ม
ครับ
อันนี้พูดเผื่อไปกับบางคนที่ไม่ได้น้ำหนักถึง BMI อ่ะ32ด้วยเรื่องของการดูดซึมน้ำค่ะทำไมถึงบอกว่าให้มาเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวใช่ไหมคนผ่าตัดพวกนี้
ครับ
น้ำหวานชากาแฟน้ำอัดลม
อ่า
น้ำผลไม้พวกนี้มันน้ำตาลสูงทั้งนั้นมันการดูดซึมน้ำพวกนี้มันเป็นยังไงคะ
ใช่ ปกติความหวานเนี่ย ในสารที่อยู่ข้างในเนี่ย มันจะเป็น
ค่ะ
อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า simple carbohydrate
อือฮึค่ะ
ก็ คือสารพวกแป้งแต่เป็นขนาดโมเลกุลเล็กนะครับ
อืม
อืม
อย่างเช่นข้าวเนี่ยถือว่าเป็นแป้งโมเลกุลใหญ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการดูดซึมก็ต้องการย่อยสลายต้องใช้เวลา
อืม
ไม่เหมือนกับ พวกโมเลกุลเล็ก อย่างเช่นน้ำตาล นะเพราะโมเลกุลเล็กก็จะถูกดูดซึมได้เร็ว
อืม ค่ะ
นะอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมกินหวาน
ถึง
อิ่ม
แล้วถึงอ้วนเพราะมันดูดซึมเข้าไปได้เร็ว
อ้วน
เร็วๆอืมื
อ ม
มันแล้วถ้ากินเข้าไปเรื่อยๆมันก็ดูดซึมเรื่อย
อืม
อืมสำคัญมากนะคะบางทีเราอาจจะลืมกันไปเรื่องของน้ำเครื่องดื่มที่เราดื่มกัน
น้ำ
ๆใช
ไปเนี่ย
อื่ม
บางทีบอกโอ๊ยเหนื่อยจังเลยอ่ะน้ำส้มดูสวยดีน้ำนางเอกอ่ะน้ำแอปเปิลละกันเดี๋ยวน้ำองุ่นต่ออีก
ใช่ครับ
ต่อด้วยชากาแฟวันละ2แก้วสำหรับบางคนอย่างน้อยมีวิปครีมเพิ่มด้วยค่ะ
ความหวานจากผลไม้หรือว่าเป็นความหวานที่เราเติมน้ำตาลเข้าไป ที่พูดถึงความหวานอันเนี้ย
ใช่ฮะ อันใช่อันนี้ความหวานแต่ครับ
ที่มันหมายถึงว่าเราใส่น้ำตาลเข้าไปหรือว่าเป็นความหวานจากผลไม้เลย
ใช่ ทั้ง รวม
ธรรมชาติเลย
ทั้งธรรมชาติก็
ด้วยเหรอฮะ
อ๋
ด้วยครับด้วยครับ
อ๋อครับ
อ
แต่ว่าคือผม คือไม่ได้ห้ามเด็ดขาดว่าในน้ำที่ทานเนี่ยจะต้องเป็นน้ำเปล่าเท่านั้น
อืม
ชากาแฟก็ทานได้ครับแต่ว่าต้องใส่น้ำตาลเทียม
แต่ อ๋อฮะ
อื ม
ใช้เป็นน้ำตาลเทียมแทนฮะ
นี่กลับมาถึงวิธีการ
คือไม่มีพลังงาน
ค่ะ
ผ่าตัดกระเพาะเห็นบอกว่าอันแรกผมดูรูปคล้ายๆกับผูกกระเพาะมันคืออะไรฮะ
อ่า ครับ อันแรกเลย ถ้าดูในตามรูปเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นเรียกว่า banding ฮะมันจะมีห่
เมื่อกี้
อืม
วงที่เป็นซิลิโคน
ครับ
ค่ะ
นะฮะเข้าไปรัดอยู่ตรงคอของกระเพาะอาหาร
อืม
และ ให้เหลือช่อง
อันแรกนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ
ค่ะ
ให้เหลือช่อง
เพื่อให้อาหารเข้าไปได้น้อย
อยู่ด้านบนเนี่ยประมาณ 15 ซีซีอันนั้นคือปริมาตรกระเพาะใหม่นะครับ15 ซีซีเนี่ย
อืม
แล้ว หลังจากนั้นเนี่ย มันมีคอคอดอยู่เพราะฉะนั้นอาหารจากข้างบนเนี่ยกว่าจะลงไปข้างล่างได้เนี่ยจะใช้เวลา
ค่ะ
ฮะ
นั่นคือคนไข้จะอิ่ม พอกระเพาะข้างบนโป่ง
อืม ค่ะ
อืม
ส่วนที่เป็นกระเป๋าอยู่ข้างบนเนี่ยจะมีเส้นประสาทจำนวนมากนะครับบริเวณนั้น พอมันโป่ง ร่างกายก็จะส่ง
สัญญาณว่ามีอาหารละ
สัญญาณ มีอาหารและกลับเข้าสู่สมองว่าอิ่มนะ
อืม อ่าฮะ
อา
อันนี้ก็จะลดปริมาณอาหารที่ทาน
ใช่
ก็คือทำให้อิ่มได้เร็วถูก
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไหมฮะ
อืมค่ะ
ทานนิดหน่อยก็อิ่มแต่อาหารในกระเพาะข้างล่างนี่ยังไม่มี
ครับส่วน อย่างฮะ
ฮะ
ก็
อืม
มาดู
เอาอะไรผูกกันเนี่ยเอาเชือกผูกเหรอ
รูป ไม่ใช่ครับมันเป็นซิลิโคนครับ
ซิลิโคนเลยมันจะหลุดไหมคะคุณหมอ
<laughs> อ๋อเหรอฮะ ไปผูกเลยเหรอฮะผูกไว้ต้องเอาออกไหม
หลุดไหมเปอร์เซ็นต์หลุดมีแต่น้อยมากๆครับ
เอาไว้นานไหมฮะ
อืม
หรือจะผูกไว้อย่างนั้นเลยอ๋อเห
ตลอดชีวิตครับตลอดชีวิตครับ
อ
รอฮะ
ตลอดชีวิต
ืม
ซิลิโคน
เมื่อไหร่เอาออกเมื่อนั้นน้ำหนักกลับมาแน่นอน
อ๋อครับ
อืมเพราะการกินมันก็จะกลับไปตามวิถีการกินเหมือนเดิมอีก
ใช่ใช่
ค่ะคุณหมอคะแล้วอีกแบบหนึ่งค่ะแบบ sleeve ข้างๆอะค่ะ
อีกอันนี้อะไรฮะเนี่ย
แบบ sleeve เนี่ยเป็นปัจจุบันเป็นวิธีใหม่ล่าสุด
ค่ะ
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วการผ่าตัดชนิดนี้ คือ sleeve เนี่ยคือภาษาไทยแปลว่าฝาน
ค่ะ
นะฮะแปลว่าฝานเราจะฝานกระเพาะให้เหลือเป็นรูปกล้วยหอมตามในรูปนะครับ
อ๋อ
ครับส่วนที่เหลือก็เอาออกทิ้งไป นะครับ
อันนี้เป็นผ่าตัดใหญ่เปิดหน้าท้องไหมหรือว่าผ่านกล้อง
ไม่ครับใช้ทั้งหมดใช้ระบบสองกล้องหมด
เป็นรูนิดเดียวนี่นะ
อ๋อ
ใช่ฮะเป็นระบบเจาะหมดนะครับ
ครับ
ฮะ
อ๋อ
ก็ sleeve เนี่ยสมัยก่อนมันถูกออกแบบมาในคนไข้กลุ่มหนึ่งก็คือเดี๋ยวที่เราจะต้องพูดถึงอันที่3ก็คือบายพาส
ค่ะ
นะครับ การผ่าตัดบายพาสเนี่ยมันทำยากกว่าเยอะ แล้วก็ใช้เวลานานกว่าเพราะฉะนั้นคนไข้บางรายเนี่ยมีโรคแทรกมากจนกระทั่งไม่สามารถจะทนการผ่าตัดได้ในครั้งเดียว
ฮะ
นะฮะ
อืม
ทางการแพทย์ก็ เลยแบ่งการผ่าตัดออกเป็น2ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือการทำ sleeve อันนี้แหละครับ sleeve gastrectomy เนี่ย
ค่ะ
ก็แต่ปรากฏว่าหลังจากทำขั้นตอนแรกไปแล้วเนี่ยน้ำหนักมันลงได้ดีนะครับ
อืม
แล้วบางลงได้ดีจนบางคนเนี่ยไม่อยากจะมาผ่าตัดซ้ำรอบ2 ก็เลยปล่อยไปงั้นไม่ยอมเข้าผ่าตัดในขั้นตอนที่
ค่ะ อืม
อืม
2ปรากฏว่าเขาอยู่ได้ดีครับ ปัจจุบันนี้ก็เลยเป็นที่ยอมรับว่าการทำ sleeve เนี่ย ก็สามารถเป็นวิธีหนึ่งในการผ่าตัดลดความอ้วนได้
ค่ะ อืม
ครับ
และอย่าง
วิธีบายพาส
บายพาสล่ะคะคุณหมอ
บายพาสมีรูปไหมครับ
ทำไงฮะ
รูปอีกรูปหนึ่ง รูปของบายพาสเนี่ยเราก็จะทำ จะดูเหมือนกับ sleeve นะครับแต่ว่าจะมีการตัดกระเพาะแบบขวางข้างบน
อืม
อีกอันหนึ่งให้อันนี้ให้เหลือ
ค่ะ
ให้เหลือ กระเปาะอยู่ข้างบน 15 ซีซีเหมือนกันครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ทำบายพาสลำไส้ขึ้นไปต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นในการทำบายพาสเนี่ยจะมี2กลไกที่ทำให้ลดความอ้วนได้
ค่ะ
1 ก็คือกระเพาะเล็ก
อืม
อันที่2ก็คือมีส่วนลดการดูดซึม
ค่ะ
บวกเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นบายพาสเนี่ยจะเป็นอันที่ได้ผลดีที่สุด
อ
อืม
นะครับแต่โดยธรรมชาติเนี่ย
ืม
การทำบายพาสเนี่ยร่างกายก็จะปรับตัวเองสู้กับการทำบายพาสที่เราทำให้ เพราะฉะนั้นภายใน
อืม
1 ปีเนี่ย ผลของการทำบายพาสมันก็จะหายไปก็จะเหลือ กับ
กระเพาะแท้
ผลของกระเพาะเล็กที่จะยังคงอยู่
ค่ะ
ๆอืม
เพราะในปัจจุบัน การทำ gastric bypass ก็ถือว่าอยู่ในส่วนของที่เรียกว่าการ จำกัดปริมาณอาหาร
อืม